ส่อง smartphone น้องใหม่จากสหรัฐอย่าง T วัน หรือ Trump Mobile ที่มาในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท อี พี นี้นะครับก็จะมาอัปเดตการมาของ smartphone รุ่นใหม่จากฝั่งสหรัฐ โดยลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐได้เปิดตัวธุรกิจใหม่ของ Trump Organization ซึ่ง smartphone รุ่นแรกนะครับก็ใช้ชื่อว่า T วัน หรือ Trump Mobile สนนราคาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทบวกลบ พร้อมเครือข่ายใหม่ที่เปิดให้บริการราคาสมัครสมาชิกเดือนละ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า เหรียญ จากตำแหน่งของโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า และปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ในส่วนของงานออกแบบดีไซน์ smartphone T วัน หรือว่า Trump Mobile นะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆ iPhone รุ่นเก่าก่อนที่จะเปลี่ยนยุค แต่จะใช้สีทองอร่าม และธงชาติสหรัฐกับรุ่น T วัน ที่ฝาหลังของตัวโทรศัพท์ และยังมีการเน้นย้ำว่า smartphone รุ่นนี้นะครับ มีการออกแบบและผลิตในสหรัฐ ส่วนสเปคอื่นๆนะครับ ยังไม่มีการเปิดเผย แต่แง้มว่าจะมีการส่งมอบ smartphone เครื่องแรกในเดือนสิงหาคม เพื่อเป็นการยืนยันว่า smartphone นะครับสามารถผลิตในสหรัฐได้ โดยก่อนหน้านี้แบรนด์ smartphone นะครับมักจะพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานการผลิตจากต่างประเทศ เนื่องจากต้นทุนในเรื่องของแรงงานในสหรัฐค่อนข้างสูงสำหรับอุตสาหกรรม smartphone ในสหรัฐนะครับก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีการอิ่มตัวและมีการแข่งขันที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งผู้เล่นหลักนะครับก็คงหนีไม่พ้น Apple และ Samsung และ smartphone ส่วนใหญ่ที่ขายในสหรัฐนะครับก็ผลิตในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีใต้ อินเดียหรือเวียดนาม มีเพียงแบรนด์ Liberty นะครับที่ผลิตในสหรัฐ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด Hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_Thailand Future is coming. Let's go with NEOTECH_Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา NEOTECH_Thailand.